ต้อนรับเปิดเทอมกับสิทธิพิเศษซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง และซื้อ หนึ่ง แถม สาม เพียงเข้ามาที่หน้าเว็บก็มีของเพียบเลย และในตอนนี้กิจกรรม Back to School ที่ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเข้าร่วมตอนนี้ที่ BloxTH เอาละครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาโชว์ศักยภาพของเจ้าตัวไททันที่เป็นตัว Night Upgrade Titan Speakerman แล้วก็ตัว Guardian Clockman นะครับ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ผมก็บอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าจะมีการแจกตัวนะครับจำนวน เจ็ด ตัวนั่นเอง ซึ่งถ้าอยากรู้ว่าผมจะแจกยังไง แล้วก็จะแจกตอนไหน หรือว่าจะแจกแบบไหน ก็รอดูท้ายคลิปนะครับ เอาล่ะ นี่คือ Night Upgrade Titan Speakerman damage เริ่มต้น สองพัน ระยะ ยี่สิบห้า cooldown หนึ่ง ดูอาจจะกาก แต่เดี๋ยวรออีกเดี๋ยวมันก็จะเทพขึ้นมาทันที เอาล่ะ และนี่ก็คือขั้นที่สอง เลเวลสอง มีปืนขึ้นมา damage เพิ่มขึ้น ระยะก็เพิ่มขึ้น cooldown ก็ลดลง ถือว่าโหดใช้ได้ และนี่ก็คือ level max ของตัวนี้ damage เก้าพัน cooldown ศูนย์จุดสองห้า ระยะ หกสิบ บอกเลยว่าโคตรตึง ส่วน Guardian Clockman น่ะเหรอ damage เริ่มต้น เจ็ดพันห้าร้อย ระยะ สี่สิบ cooldown สาม วินาที slow อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าโหดไหม ก็ไม่ แต่รอดูขั้นสุดท้ายสิ บอกเลยถ้ารวมพลังทั้งสองตัวนี้ บอกเลยว่า รับรองชนะชัวร์ เพราะนี่คือคู่หูสุดตึงนะครับ และนี่ก็คือเลเวลสุดท้ายของมัน ถือค้อนซะด้วย damage สี่หมื่นห้าพัน ระยะ หกสิบ cooldown หนึ่ง บอกเลยว่าเลือด สิบหก ล้านก็มาเหอะ เพราะนี่คือคู่หูสุดตึงนะครับ และนี่ก็คือประสิทธิภาพของพวกมันนะครับ เอาละตอนนี้พวกมันยังมาไม่ถึงไหนมันก็ตายซะแล้วนะครับ เอาละถ้างั้นเราไปเริ่มแจกกันเลย เอาละแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในร้าน BloxTH นะครับ เป็นร้านที่เขาได้สนับสนุนผมมาในการแจกครั้งนี้นะครับ ซึ่งวิธีที่จะได้ไอตัวที่ผมบอกไปเนี่ย อ่า ก็คือวิธีนะครับ ให้ทำการคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ว่า ไอ ดี Roblox คืออะไร แล้วก็บอกมานะครับว่า ไอ ดี Account คืออะไร อ่า ใน BloxTH เว็บไซต์นะครับ แล้วก็บอกว่าคุณเนี่ยชอบตัวอะไรในเว็บของอันนี้นะครับ ก็คือของไอ้ด่าน Toilet Tower Defense นะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นตัว Night Upgrade Titan Speakerman กล่องพวกนี้ตัวพวกนี้อะไรนี้นะครับ ก็บอกมาได้เลยนะครับว่าชอบตัวไหน แล้วเดี๋ยวผมจะทำการสุ่มนะครับว่า เจ็ด ผู้โชคดีที่จะได้รับพวกนี้เนี่ย คือใครกัน โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันเอาไปต่อคลิปหน้านะครับ